สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู สอง ยี่ห้อใหญ่นะฮะ เป็น สอง รุ่นที่เป็นคู่แข่งกันตลอดกาลนะฮะ แข่งกันมานี่ก็จะ ยี่สิบ ปีเข้าไปแล้วนะฮะ เป็น Honda Accord นะครับ กับ Toyota Camry นะฮะ ในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ทั้งคู่ก็เอาตัวใหม่ๆมาโชว์นะฮะ เอาตัวใหม่มาโชว์เลยนะครับ สำหรับตัว อ่า Camry นะฮะ ก็ อ่า เปิดตัว อ่า ใหม่นะฮะ หน้าสวยๆสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตัวของทาง Accord เนี่ย อ่า จริงๆยังไม่ได้ขายในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ได้ขายนะฮะ ก็ยังไม่ได้รับจองด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็เอามาให้ดูก่อน เพราะงานมันมาถึงแล้วนะฮะ แต่ว่าผลิตคาดว่าน่าจะผลิตอาจจะยังไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขามีขายทางอเมริกาก่อนนะฮะ ทางอเมริกาทาง อ่า ทางฝั่งเมืองนอกก่อนนะฮะ แต่ว่าของไทยนะฮะ ก็เอาเข้ามาแล้วนะฮะ เอาเข้ามาให้เห็นแล้ว ก็น่าจะขายประมาณสักเดือน คิดว่านะ น่าจะ น่าจะเดือนพฤษภาหรือมิถุนาอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นเจ้าตลาดนะฮะ เจ้าตลาดทั้งคู่เลยนะครับ อ่า มีจุดเด่นแตกต่างกันนะฮะ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ อ่า ตัวทางของ อ่า Honda นะฮะ พูดถึงทางด้าน Honda เนี่ย ไปไล่ดูตามสเปคนะครับ ไล่ตามสเปค ตามออปชั่นนะฮะ ระบบความปลอดภัยอะไรที่ให้มาเนี่ย โห ถือว่าอลังการนะครับ ถือว่าอลังการมากนะครับ แล้วก็ อ่า ประกาศราคา ประกาศราคาแบบเล่นๆนะ ประกาศราคาเล่นๆ บอกว่า อ่า ไม่เกินล้านแปดนะฮะ ถ้าไม่เกินล้านแปดแสดงว่าราคาเท่ากับ Camry ผมไม่แน่ใจว่าขายได้จริงไหมนะฮะ ออปชั่นขนาดนี้นะครับ แต่ส่วนทาง Camry นะฮะ ราคาประกาศมาแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ล้านเจ็ดเก้านะฮะ ก็คือไม่เกินล้านแปด อ่า แล้วได้ออปชั่น ออปชั่นอาจจะ อ่า ออปชั่นกับเทคโนโลยีนะฮะ อาจจะน้อยกว่า อ่า Accord อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเรื่องของความหรูหรานะ อันนี้ความรู้สึกของกันณ์ เรสซิ่งเองนะครับ เรื่องของความหรูหรา อ่า ถ้าเปรียบเทียบตัวท็อปใส่ตัวท็อปเนี่ย ผมว่า Camry ดูหรูหรากว่าเล็กน้อยนะฮะ ดูหรูหรากว่าเล็กน้อย อาจจะ อาจจะเน้นคนละแนวแล้วล่ะตอนนี้นะครับ ตัวของทาง Accord เนี่ย คันใหญ่นะครับ เน้นในการใช้ อ่า ใช้สอยพื้น เพราะพื้นที่ใช้สอยใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน อ่า กระโปรงท้ายนะฮะ กระโปรงท้ายใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้ไปเอาหม้อแบตไปเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ไอตัวไฮบริดนะครับ อ่า แล้วก็แล้วการนั่งการอะไรเงี้ย ถือว่าสบายนะ ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ อ่า แต่ทางด้านของตัว อ่า Camry นะฮะ ตัวทางด้าน Camry ก็เน้นทางด้านการหรูหรานะฮะ ความหรูหรา อ่า ผมว่าน่าจะเป็นหลักเลยนะฮะ อาจจะ อาจจะเน้น เอ่อ ไปในทางลูกค้าที่ อ่า อ่า ที่เรียกว่า อืม ขับรถเองอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะ เพราะความ อ่า ความหรูหราระดับประมาณนี้อาจจะเน้นขับรถเอง เพราะ แอร์แบ็ก นี่ให้มาตั้ง อ่า รู้สึกจะเจ็ดลูกนะฮะ สำหรับ Camry นะฮะ อ่า สำหรับตัว Accord ได้มาหกลูกนะฮะ แต่ว่า Accord นี่ผมว่าน่าจะเน้นไปในทาง อ่า ผู้บริหารอะไรประมาณนี้มากกว่านะ คือ คือไม่ได้ขับเองอ่ะ อ่า คือเน้นทางด้าน ทางด้านท้าย เพราะว่า อ่า ทาง ทางด้านเบาะด้านหลังนะฮะ ทางด้านเบาะด้านหลังเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ แล้วก็ อ่า วิธีการใช้สอยการนั่งสบงสบายอะไรเงี้ย ถือว่า อ่า นั่งสบายกว่า Camry นะฮะ แต่ว่าจริงๆมันดีทั้งคู่นะฮะ มันสบายทั้งคู่ ตัวภายในของ Camry เนี่ยดูหรูหรานะฮะดูหรูหราการตกแต่งสีสันอย่างนี้นะฮะมาสีดำตัด binding ถือว่าหรูนะฮะผมถือว่าหรูกว่านะครับถือว่าหรูกว่า แต่ว่าหรูกว่าเล็กน้อยนะ คือทั้งสองรุ่นนี้นะฮะถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบด้วยสเปคนะฮะด้วยสเปคเนี่ย ยังไงก็คิดว่า Accord น่าจะมีเยอะกว่านิดนึงนะฮะนิดนึงแต่ว่าตัวของราคานะครับตัวของราคาก็ยังคิดว่าของ Toyota ยังคุ้มค่าอยู่นะครับไม่ไม่ได้ดูเฉพาะตอนที่ซื้อนะฮะดูตอนที่ซ่อมบำรุงหลังหลังการขายด้วยอะไรประมาณนี้เรื่องอะไหล่เรื่องการซ่อมบำรุงน่าจะราคาเบากว่านะฮะ แต่ทีนี้ตัว Accord ก็แยบออกมาว่าราคาไม่เกินล้านแปดนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยโอ้โหตลาดระเบิดอีกรอบนึงแน่นะฮะ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ